เดี๋ยวจะลองดูวันหน้าค่ะทุกคน
อันนี้พี่นุ่นทำอะไรคะ
ก็วันนี้ ก็ ทำผมให้น้องเนยหรือว่าตกแต่งผมให้น้องเนยเพราะพี่นุ่นก็พี่ก็แบบ ฝันที่อยากเป็นช่างทำผมก็เลยมาทำผมให้น้องสาวเองค่ะ
นะนะคะ
ค่ะ พี่นุ่นนั่ง โอเคจานนี้
แต่พี่นุ่นบ้าง <laughs> แต่ทีนี้น้องเนยอยากทำแล้วเหรอทีนี้
เดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวนะ ตาพี่ทำแล้วค่ะตาพี่หวีผมบ้าแล้วค่ะ
อือหือ ตอนนี้ช่างเนยกำลังหวีผมนะคะ ดูสิจะได้ทรงผมสวยขนาดไหน
มา เดี๋ยว เนยพี่ยังไม่ได้มัดผมเนยเลย
เดี๋ยวยังไม่เสร็จเลยให้น้องทำให้ก่อน
เดี๋ยว
พี่น้องขาลงดีๆนะคะ อ๋อ อันนี้ช่างเนยทำอะไรคะน่ะ หาเหาหรือเปล่า <laughs>
เอาจ้า
หาเหาเหรอคะ หาเหาหรือหวีผมคะ
เสร็จเลย ขอบคุณนะคะแม่ค่ะ สวยจ้าตาพี่แล้วเลย ถอยไป ถอยไปพี่จะนั่งทำผม ตาพี่แล้ว ตาพี่แล้วเหรอ
ทำไปแล้วเหรอ
อืมไปนั่งตรงเก้าอี้เร็วๆเลย ทำให้แม่ก็ได้ค่ะ
ไม่ค่ะแม่ แม่มัดผมแล้วค่ะ
เนยไปนั่งตรงนี้เร็วนั่งเนย
ต้องให้น้องเนยหวีผมให้ก่อน ค่อยเปลี่ยนกันนะคะ
นั่งแบบนี้
ให้เปลี่ยนกันนะคะ
อันนี้ไม่ต้องค่ะไม่ต้องใช้หวีผมอย่างเดียว หวีดีๆสิคะ
สวยหรือยังคะเนย โอ้โห ดูท่าค่ะ ท่าช่างผมเนยค่ะ มีลีลาด้วย โอ้โห <laughs> อย่าทำแรงมากนะคะ ช่างเนยคะ เดี๋ยวลูกค้าเจ็บนะคะ ช่างเนย <laughs> จ้า
<laughs> เอาเลยทำอะไรพี่เจ็บอยู่
<laughs>
นี่พี่กำลังทำไอ้นี่อยู่นี่มันติดกันแล้ว เห็นไหมคะ
อืม
โอ๊ยแม่คะ มันติดผมแล้วค่ะ
สนุกสนานมากค่ะเด็ก
ติดผมแล้วค่ะแม่คะ
ๆ อยู่บ้านยุคโควิดค่ะ หาอะไรทำกันค่ะ
ก็ทำกันแบบนี้เลยค่ะ
<laughs> ช่างถูกใจมากเลยค่ะ หัวเราะใหญ่เลย <chuckles>